เห็นระยะที่ผมส่องไหมครับ ตรงนั้นประมาณ 300 เมตรเห็นจะได้นะครับ เลนโคตรใสเลยนะครับผม กล้องเทพแบรนด์ยุโรปนะครับ ตัวนี้ เทพเจ้าแห่งกล้องนะครับ ตอนนี้เป็นกล้องที่ยอดขายดีมากๆนะครับผมพอๆกับ Vortex เลยนะครับ เห็นเส้นเล็งเขาไหมครับ โคตรเลยนะครับ โคตรสวยเลยนะครับ เส้นเล็งดำคมชัดมากๆ กระจกใสระดับ HD ส่องโดยเจ้ากล้องตัวนี้เลยครับพี่ๆ ELEMENT HELIX 6-24 x 50 FFP นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับผม นี่ ตัวจริงโคตรสวยเลยนะครับ ตัวจริงสวยงามมากๆ นู่นนะครับ ระยะที่ผมส่องเดี๋ยวผมซูมให้ดู นู่นเห็นไหมครับ หัวทองทองนู่นน่ะ ไกลโคตรเลยนะครับ เป็นไงครับพี่ๆ ทีเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก V1 นะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆ น้องเอาเจ้ากล้องเทพอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นที่โด่งดังและนิยมมากๆนะครับสำหรับพี่ๆสายล่านะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น ยี่ห้อ ELEMENT HELIX นะครับผม นี่ 6-24 x 50 FFP นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง ที่กำลังดังในตอนนี้เลยนะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ คู่แข่ง จะบอกคู่แข่งก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าดังพอๆ Vortex เลยนะครับ ตอนนี้นะ ดังไปทั่วยุโรปนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตัวนี้โคตรสวยเลยนะพี่นะ ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็น Element แท้นะครับ ของแท้เบิกจากร้านปืนวังบุรพานะครับ อันนี้ผมยืมร้านปืนเขามาถ่ายนะครับผม นะ นี่นะครับ ELEMENT HELIX 6-24 x 50 เป็นเส้นเล็ง FFP ขยายตามซูมนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติเจ้ากล้องเทพตัวนี้ให้ฟังนะครับผม ของแถมนะครับนี่เลยพี่ ท่อบังแสงนะครับแถมไปให้อยู่ในกล่องนะครับผม ผ้าเช็ดเลน นะครับ แล้วก็ตัวไข set zero นะครับตัวนี้เป็นระบบปรับนอก set zero ได้นะครับก็จะเป็น set zero นะครับ แล้วก็นี่ครับ มีสติกเกอร์แถมไปให้ด้วยนะครับพี่ๆนี่โคตรแจ่ม นะครับสติกเกอร์น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสติกเกอร์เรืองแสงนะครับ แล้วก็นี่ครับสมุดคู่มือนะครับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบเลนยางยืดนะครับแถมไปให้นะครับแล้วเขาก็มีฝาครอบเลนเป็นฝากระดกแถมไปให้หน้าหลังเลยนะครับนี่ ขาจับนะครับ กล้องตัวนี้เป็นคอท่อ30 มิลนะครับก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อ30 มิล ส่วนลูกค้าคนไหนท่านไหนพี่ๆท่านไหนรางปืน11 มิลหรือรางปืน20 มิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับพี่ๆ แล้วก็นี่เลยครับผม ไฟฉายคาดหัวนะครับอันนี้ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ของแถมจุกๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้ากล้องเทพตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่แหละครับผม คุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ เป็นระบบปรับนอกนะครับผม ปรับนอก set zero ได้นะครับนี่ ก็จะหมุนปรับได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้โหสเกลละเอียดมาก นะครับพี่ๆขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวา นี่นะครับ โอ้โห เห็นไหมครับปรับละเอียดมากๆนะครับปรับละเอียดมากๆตัวนี้เป็นตัวปรับหลาข้างนะครับเป็นปรับหลาข้างนะครับพี่ๆก็ปรับได้ตั้งแต่กี่หลา10 หลานะครับ จนถึง300 หลานะครับแล้วก็ไป infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีไฟในเส้นเล็งนะครับพี่ นะไม่มีไฟในเส้นเล็งนะครับ ระยะซูมก็ได้ตั้งแต่6 เท่าจนถึง24 เท่านะครับนี่6 เท่าจนถึง24 เท่านะครับผม แล้วก็มีปรับตาหลังเพิ่มความชัดเจนนะครับสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับ นี่ปรับตาหลังได้นะครับผมใครที่มีปัญหาทางสายตา นะครับก็มีปรับตาหลังช่วยให้ด้วยนะครับ สำหรับคนสายตาปกติไม่จำเป็นนะครับผม ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้นะ ใช้งานได้สบายนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับพี่ๆ นะน้ำหนักกำลังดีนะ ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปเนาะสำหรับสายล่าน่าจะชอบนะครับตัวนี้ นะ กล้องตัวนี้นะครับมีประวัติการผลิตมาโหสุดยอดมากๆนะครับ ที่เขาบอกกันว่าเอาแบบคนเทพๆในวงการปืนหรือวงการกล้องนะครับมาช่วยกัน รังสรรค์เจ้ากล้องตัวนี้ออกมาเพื่อให้ดีที่สุดนะครับผมนะ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าพลาดนะครับตัวนี้สำหรับสายล่านะครับ นะ นี่นะครับผมใครสนใจนะครับพี่ๆนี่นะครับช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับตามนี้ได้เลยนะครับผม คุ้มมากๆนะครับ ซื้อตัวนี้ ทัวร์เดียวจบเลยนะครับสำหรับคนชอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะแปะ ID Line แปะเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อติดต่อทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม